139,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจรถเก๋งราคาดีแถมยังประหยัดน้ำมันแบบนี้จัดมาได้เลยค่ะ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E ปี 2012 คันนี้ CNG แท้จากโรงงานใครสนใจนะที่กำลังมองหารถใช้งานสภาพดีสภาพเดิมรถมือเดียวค่ะคันนี้ใครนะคะที่กำลังมองหารถเพิ่มหารถเติมหรือหาให้นะคะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวใช้เพิ่มเติมจากที่เรามีอยู่หรือต้องการที่จะหารถประหยัดประหยัดคันนี้บอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์คันนี้เพิ่งมาด้วยนะคะใครไวใครได้สนใจสอบถามรายละเอียดทักมาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะสามารถ add ไลน์นะคะเข้ามาดูภายนอกภายในเข้ามาดูนะคะทุกสิ่งอย่างสำเนาเล่มทะเบียนทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างคันนี้บอกเลยราคาโคตรดีใครสนใจรีบทักเข้ามาแล้วดูคลิปให้จบเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะวันนี้มีรถราคาดีราคาเบามาให้พี่ๆอัปเดตได้อีกหนึ่งคันคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E นะคะปี 2012 คันนี้ CNG แท้ๆจากโรงงานพี่ขาบอกเลยสภาพโคตรดีเป็นรถ turn จากลูกค้าค่ะพี่ขาลูกค้านำมา turn เป็นตัวCHR นะคะคันนี้บอกเลยสภาพโคตรดีนี่คือสภาพที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นบอกเลยว่าโคตรสวยคันนี้นะคะสภาพโคตรดีพี่ขาใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนบอกเลยนะคะ รถประมาณนี้รถประเภทนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะพี่จ๋าให้ดูสภาพรอบคันได้เลยคันนี้สีบอลทองจ้ะนะคะฟิล์มนะคะสามารถนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยพี่ขานะคะดูสภาพค่อนข้างที่จะรักษานะคะค่อนข้างที่จะรักษาดีใช้งานค่อนข้างที่จะทนุถนอมนะคะคันนี้นะคะใครสนใจทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะคันนี้นะคะบอกเลยนะคะใครนะคะที่ต้องการหารถเพิ่มเติมนะคะเอาไว้ขับนะคะ แล้วอยากขับสับเปลี่ยนกับรถที่เรามีอยู่บางทีบางบ้านมีแค่คันเดียวคันนี้เหมาะมากๆนะคะพี่ขาใช้งานได้อีกยาวๆเลยบอกเลยคันนี้ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเป็น CNG แท้ๆCNG แท้ๆจากโรงงานหรือถ้าใครไม่อยากใช้ระบบ CNG พี่ขาจัดมาเลยนะคะดูแลนะคะหรือใช้งานในระบบน้ำมันได้เลยคันนี้สามารถใช้งานได้แบบ2ระบบค่ะใครชอบนะคะรีบจับรีบจองกันให้ไวสอบถามรายละเอียดกันได้เลยพี่ขาเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะพี่ขา ทักสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเห็นคลิปเวลาไหนพี่คะนะคะทักได้เวลานั้นอ่ะเรามาเริ่มดูจากสภาพภายนอกภายด้านหน้ากันดีกว่านะคะวันนี้นะคะเราไม่ได้เปิดรถนะเนื่องจากภายในตัวเบาะนะกำลังนะคะนำไปปรับสภาพนำไปสปาให้อยู่ไม่ใช่แบบว่ามาสภาพไหนขายสภาพนั้นนะคะเราต้องเก็บงานให้ดีที่สุดค่ะพี่ๆค่ะพี่ดูสภาพภายนอกนี่คือสี นะคะ สีเดิมๆที่มาจากเจ้าของเดิมเลยค่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยได้ไปค่อนข้างที่จะคุ้มนะ130,000ถือว่าไม่แพงนะคะคันนี้เหลี่ยมสีคมยังชัดอยู่เลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้า แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่ได้มีรอยเบียดใดๆทั้งสิ้น รอยบุบรอยลักยิ้มไม่ได้มี เพียงแต่รอยขีดข่วนตามสภาพการใช้งานนะคะ รถ12 ปี รถ 12 ปีใช้งานนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาได้ขนาดนี้ถือว่านะคะไม่เลวเลยนะคะ เจ้าของค่อนข้างที่จะรักรถแล้วก็ดูแลรถดีมากๆนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2012 ค่ะ ตัว ดูตัวยางนะคะ ตัวยางตัวโช้คอะไรทุกอย่างนะคะ พี่ขาไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีตำหนิไม่ได้มีอะไรเลย ส่วนตัวยางเดี๋ยวดูให้นะคะ ถ้าปีเก่าเกินนะคะ หรือตัวยางเสื่อมสภาพเดี๋ยวดูแลให้นะคะ พี่ๆขาแต่คันนี้นะคะ พี่ขาได้ไปโคตรคุ้มนะ ได้รถแบบมีที่มาที่ไปเจ้าของมือเดียวใช้งานได้ปกติค่ะ ทุกสิ่งอย่างที่มากับตัวรถพี่ขามีให้แล้วครบๆกระจังหน้าแท้ๆจากโตโยต้าเลยคันนี้นะคะ โลโก้แท้ป้ายทะเบียนคอระคังดชดานะคะ7210 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้มีแบบว่าเปลี่ยนคันสับเปลี่ยนแต่ใดๆ เพราะว่าคันนี้มีแค่คันเดียวนะคะ คันนี้มีมาแค่คันเดียวนะคะ ใครไวใครได้130,000เองอ่ะพี่ๆนะคะ ถ้าชอบนะ ทักเข้ามาเลยรีบจับรีบจองกันให้ไวค่ะคันนี้นะ เดี๋ยวจะดูให้นะคะว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหม หรือจัดที่ไหนได้บ้างสอบถามรายละเอียดได้เลย ถ้านะคะสามารถฟรีดาวน์ได้จะฟรีดาวน์ให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าขึ้นอยู่กับอาชีพ แต่บอกเลยไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อนไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรพี่ขาดูด้านหลังนะคะ ติดสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ จัดมาให้แล้วครบๆไฟท้ายนะคะ ยังใสเนียนกริบอยู่เลยนะคะ พี่ขานะคะ ไม่ได้มีนะคะ รอยแตกรอยร้าวหรือว่าคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้น ด้านหลังของเรานะคะ พี่ขาเปิดนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูสภาพด้านท้ายนะ ฝาท้ายนะ เดี๋ยวเปิดให้แต่ว่านะคะ ต้องทักเข้ามาดูในข้อความก่อนนะคะ พี่ๆขาหรือใครเห็นคลิปตอนไหนโทรมาได้เลย เบอร์ส่วนตัวโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจ สอบถามก็ได้ก่อนชอบค่อยซื้อไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะพี่ขาแต่บอกเลยรถของเรานะ ถ้าสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้อยู่ไม่นานการันตีเลยค่ะนะคะ เนื่องจากนะคะ พอเวลาลงคลิปไปนะ ไม่นานค่ะพี่ขาไม่เกิน 2 วัน ไม่เกิน 3 วันคันนี้หลุดแน่นอนนะคะ ไปหาเจ้าของใหม่แน่นอนค่ะ ใครได้ไปถือว่าโชคดีคันนี้การันตีได้เลยโคตรสวยนะคะ เครื่องแท้เครื่องเดิมไม่มี remap มาไม่มีปรับเปลี่ยนไม่มีตัดต่อเกียร์ออโต้เกียร์แท้เกียร์เดิมนะคะ ลูกเกียร์เดิมๆนะคะ เครื่องเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ เครื่องนะคะ เครื่องนะคะเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีแก๊สก็แก๊สติดจากโรงงาน เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ ส่วนของ ที่บอกว่าถ้าพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่จะซื้อได้ไหมรถสไลด์เราก็มีบริการให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะคันนี้แล้วก็นะคะเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องเอกสารนะคะพี่คะมีถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนไม่ต้องห่วงนะคะฟิล์มติดมาให้เส้นไล่ฝ้านะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้ครบถือว่าคันนี้ออปชั่นค่อนข้างเต็มค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะสำหรับการนะคะใช้จ่ายเพียงแค่ 130,000 บาทพี่คะ 139,000 บาท 130,000 หรือยังไงเรามาตกลงกันหน้างานได้ค่ะคันนี้บอกเลยนะคะหนูให้แบบว่าไม่ใช่แบบว่ามาสภาพเคลอะอย่างเงี้ยเราก็จะขายแบบเกอะๆไม่ได้แต่อันเนี้ยคันนี้เข้ามาก็สวยแล้วนะคะเข้ามาก็สวยแล้วแถมยังเรายังมีการเก็บงานออกให้นะคะ ตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยเราก็ดูแลให้พี่ขาบอกเลยคันนี้ไม่เสียใจได้ไปไม่เสียใจคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนฉะนั้นถ้านะคะถ้าชอบแล้วนะคะสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะคะหรือถ้าใครนะคะต้องการจะดูรุ่นอื่นนะคะดูยี่ห้ออื่นนะคะหรือสเปคอื่นนะคะพี่ขาทักมาได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะ LINE แอดนะคะ LINE นี้เบอร์นี้เบอร์เดียวโทรได้ตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะแล้วขอฝากอีกหนึ่งช่องนะคะช่องอิ๋วกระบะเพชรยนต์นะคะกระบะมือสองเพชรยนต์นะคะช่องนี้นะคะจะรวมรถกระบะสวยๆเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะพี่ๆค่ะสนใจสอบถามรายละเอียดอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ